สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้จะมาทดสอบโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ NEC รุ่น เอ็ม สาม ศูนย์ ศูนย์ เอ็กซ์ นะครับคุณผู้ชมครับ ผมเปิดเครื่องนะครับ เปิดเครื่องรอนะครับ เปิดเครื่อง standby เดี๋ยวจะทำการทดสอบให้ทุกท่านได้ดูได้ชมคลิปกันนะครับคุณผู้ชมครับว่าสำหรับโปรเจคเตอร์ NEC นั้นจะมีความแจ่มความสว่างแค่ไหนนะครับ สำหรับสเปคของเจ้า NEC Projector เอ็ม สาม ศูนย์ ศูนย์ เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับ ความสว่าง สามพัน ลูเมนนะครับ Contrast Ratio สองพัน ต่อ หนึ่ง ความละเอียด หนึ่งพันยี่สิบสี่คูณเจ็ดร้อยหกสิบแปด หรือว่า XGA นะครับคุณผู้ชมครับ ผมทดสอบกับจอ หนึ่งร้อย นิ้วนะครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับ เดี๋ยวทดสอบกับจอ หนึ่งร้อย นิ้ว เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยนะครับ ไปทำการทดสอบกันเลยนะครับว่าจะแจ่มจะสว่างสักแค่ไหนกันนะครับคุณผู้ชมครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าจะแจ่มดูครับ
But there's one thing
อือ หือแจ่มเลยครับคุณผู้ชมครับดู
that always stays the same.
ครับ
You miss the old life.
โอ้โห Fast แปดนะครับเออ Fast เก้านะครับ ขออภัยครับ อือหือสุดยอดจริงๆครับ ดูลำแสงครับลำแสงที่พุ่งออกมาครับ โอ้โห คุณผู้ชมครับ สุดยอดจริงๆครับตัวนี้สุดยอดครับคุณผู้ชมครับ Fast เก้านะครับคุณผู้ชมครับ สุดยอด จริงๆ
If we do this, we risk everything.
สุดยอดครับสำหรับเจ้า NEC ตัวนี้นะครับ Sisaket Channel นะครับ เสนอขายในราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะครับ สนใจก็รีบโทรหาผมได้เลยนะครับ ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด ครับ เดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ